เสน่ห์ของมันพี่ว่ามัน มันอยู่ที่เวลาเรารับลูกได้ลูกหนักๆได้ โดยเฉพาะลูกหนักที่มาจากตัวตีที่แบบ ค่อนข้างที่จะดังแล้วก็แบบ สุดยอดอ่ะมันมันมันเป็นความท้าทายแล้วมันแบบภูมิใจหวังอยากจะให้น้องๆเนี่ยเป็นตัวแทนของพี่ๆที่เลิกไปอ่ะ ได้ไปโอลิมปิกสักครั้งหนึ่งแล้วพี่ก็มั่นใจว่าพวกเขาจะทำได้ เมื่อก่อนเป็น โรงเรียนที่ อยู่ต่างจังหวัดแล้วสนามก็เป็นสนามดิน สนามก็จะลักษณะอย่างนี้นะคะแต่เป็นสนามดินแล้วมันจะมีตำแหน่งของตัวเองเล่นกันจนแบบ พื้นหญ้าเป็นพื้นดินอ่ะเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นของตัวเองตำแหน่งของตัวเองอย่างนั้นเลยพี่ก็ไปยืนดูรุ่นพี่เขาเล่นแล้วด้วยความที่ คุณครูซึ่งปัจจุบันเขาเรียกว่าผอ.ค่ะเขาเห็นว่าเราหน่วยก้านดี เขาก็เลยเรียกมาทดสอบ แล้วก็ถามว่าอยากเล่นวอลเลย์ไหม พี่ก็บอกอยากด้วยความที่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นอะไรก็บอกอยากคุณครูเขาก็เลยบอกว่าไหนลองไป under ให้ครูดูซิเขาก็ให้ under แล้วไม่ได้ under น้อยๆนะคะ under สองพัน ลูกคือ under ไปเรื่อยๆเรื่อยๆหล่นก็นับใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นหน่วยก้านดีเขาก็เลยอ่ะโอเค เขาก็ให้มาฝึกซ้อมร่วมกับทีมแล้วพี่ฝึกซ้อมได้ ปี กว่าๆพี่ก็ได้ขึ้นเป็นตัวจริงของโรงเรียนซึ่งประมาณป สาม ป สี่ก็ได้เล่นตัวจริงของโรงเรียนแล้วค่ะโรงเรียนบ้านหนองกระเพาะจังหวัดสระแก้วตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นเทศบาลค่ะเป็นโรงเรียนเทศบาลจังหวัดสระแก้วค่ะคือพอเล่นระดับโรงเรียนมันก็จะมี ตำบลอำเภอจังหวัดนี้ใช่ไหมพี่ก็เล่นพี่ก็แข่งมาทุกรายการ ก็ไต่มาจนถึงเป็นตัวแทนจังหวัดอะไรเงี้ยพอเราเริ่มชนะชนะมีผลงาน เตรียมที่จะขึ้นม หนึ่ง มัธยมถูกไหมคะคุณครูที่เขาเป็นแมวมองตามโรงเรียนมัธยมเนี่ย มาหาตัวนักกีฬามาดึงตัวอะไรเงี้ยพี่ก็ น่าจะไปเข้าตากับโรงเรียนสวนกุหลาบสมุทรปราการเขาก็ไปหาถึงบ้านเลยนะหาพ่อแม่แล้วก็ไปพาตัวมาอยู่ที่กรุงเทพคือก็ไปรับเลยว่าแบบเนี่ยอยากได้นะ จะให้มาเรียนฟรีมาเล่นวอลเลย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่เราก็ อยากเล่นด้วยก็เลยแบบขอพ่อกับแม่เลยว่าขอไปแต่พ่อกับแม่เขาก็ห่วงแหละว่ากลัวเราอยู่ไม่ได้ด้วยความที่แบบ เออบ้านก็ยากจนไปเอาดีทางกีฬาดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบใช้วอลเลย์บอลนี่แหละเป็นเป็นบันไดสู่ทีมชาติสู่อนาคตของเรา moment ครั้งแรกที่ยุวชนยุวชนก่อนที่จังหวัดยะลาน่าจะยุวชนสิบแปดปีแล้วก็ไต่ไปทีละระดับระดับก็มียุวชน เยาวชนแล้วก็ค่อยมาขึ้นทีมชาติ เขาก็ภูมิใจค่ะเขาดีใจอยู่แล้วเพราะว่าตั้งแต่เรา ติดยุวชนเนี่ยเขาก็รู้สึกแบบ โหไม่น่าเชื่อว่าเด็กกระโปโลเด็กบ้านนอกอย่างเราที่แบบว่าเล่นอยู่บ้านนอกซึ่งไม่คิดว่าจะได้มาเรียนฟรีแล้วได้มาติดทีมชาติเขาก็ไม่ได้นึกถึงขั้นนี้ไงคะเขาก็แค่มองว่าให้ให้เราได้มีที่เรียนเรียนจบแล้วก็ทำงานแค่นั้นเองแต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ฉันต้องไปให้สุดติดทีมชาติฉันก็ต้องติดให้ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นความภาคภูมิใจของที่บ้านตั้งแต่เล่นมาประถมมัธยมเนี่ยพี่เป็นตัวตีมาก่อนถ้าเป็นประถม คือมันตีอเนกประสงค์มันตีทุกตำแหน่งเพราะเรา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 เด่นอยู่คนเดียวไงเพื่อนอยู่ตรงไหนเพื่อนก็ยกอยู่ตรงไหนเพื่อนก็ยกบอลให้ แล้วพอมัธยมก็เป็นตัวตีตัวหัวเสา เล่นได้สักพักโค้ชก็จับมาเล่นบอลเร็วก็เล่นได้เล่นได้ทุกตำแหน่งเลยนะพี่ยกเว้น ตัวเซตพอโค้ชจับมาเล่นบอลเร็วแล้วด้วยรูปร่างเราตอนนั้นแล้วเพื่อนเขาสูงใหญ่กว่าแล้วเราเสียเปรียบโค้ชก็เลยมองว่า ไหนลองจับไปเป็นตัวรับซิด้วยความที่เราเป็นหัวเสามาก่อนพื้นฐานการรับเราค่อนข้างดีแล้วโรงเรียนที่เราอยู่คือเขามีเบสิกมีการฝึกสอนในเรื่องการรับค่อนข้างดี ก็เลยถูกเลือกให้มาเป็นตัวรับ ตอนเยาวชน เสน่ห์ของมันพี่ว่ามัน มันอยู่ที่เวลาเรารับลูกได้ลูกหนักๆได้โดยเฉพาะลูกหนักที่มาจากตัวตีที่แบบ ค่อนข้างที่จะดังแล้วก็แบบ สุดยอดอ่ะมันมันมันเป็นความท้าทายแล้วมันแบบภูมิใจพอรับปึ้งขึ้นมาได้อย่างเงี้ยแล้วเพื่อนสามารถเซต ต่อให้ของทีมของเราตีได้ด้วยเนี่ยได้คะแนนเนี่ยยิ่งยิ่งเป็นอะไรที่แบบสุดยอดเสื้อก็ไม่เหมือนเพื่อน ก็ถามว่าผูกพันขนาดไหนก็ผูกพันกันมากเพราะว่าเราเริ่มต้นมาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นหน่องกิฟนุชออนปู แจ็ค ค่ะพี่กับหน่องเนี่ยจะติด ชุดใหญ่ก่อนแล้วก็ตามมาด้วย กิฟ กิฟนุชออนแจ็คเขาก็จะค่อยๆไล่ขึ้นมาแล้วเราก็ได้มาเล่นทีมเดียวกันเล่นพร้อมกัน ในในในชุดเจ็ดเซียนทำอะไรเราก็จะรู้ใจกันไปหมดไม่ว่าจะซ้อมไม่ว่าจะอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยเราก็จะอยู่อยู่กันเนี้ยเนี่ยหกเจ็ดคนเนี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบว่ามานั่งนินทานู่นนี่นั่นอะไรนะคะคือมันมีบ้างที่จะต้องแบบว่าขัดแย้งกันเล็กๆน้อยๆแต่ไม่เคยไม่เคยให้ทะเลาะกันรุนแรง ความผูกพันของเรามันมัน มันอยู่ด้วยกันจนเป็นครอบครัวค่ะขนาดว่าได้แชมป์เอเชียพี่ก็ก็ว่าดีใจแล้วนะแต่ที่ที่ดีใจที่สุดเลยที่แบบมันเหมือนเป็นแมตช์เป็นแมตช์ทีมชาติที่เราได้เล่นระดับโลกอ่ะคือเราได้ที่สามของกีฬามหาลัยโลกแมตช์นี้คือเป็นแมตช์ที่ประทับใจเพราะว่าเราชนะบราซิลได้ที่สามแล้วเราได้ขึ้นไปยืนรับเหรียญ ก็เลยแบบรู้สึกว่าแมตช์นี้มันมันมัน มันประทับใจแล้วก็ดีใจเพราะว่า มันน้อยมากอะที่เอเชียอย่างเราอะนึกออกไหมคะว่าจะไปชนะบราซิลแล้วเราได้ที่สาม ที่สามก็ถือว่าสุดยอดแล้วณตอนนั้น พอเรามาได้แชมป์เอเชีย สองพันเก้า ที่เวียดนามครั้งแรกเนี่ยก็ยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่ แล้วมาได้สองปีซ้อนที่โคราชอีกก็แบบเป็นอะไรที่แบบ เหนือความคาดหมาย ซึ่งมันยากมากนะคะที่เราจะไปชนะจีน ญี่ปุ่น เกาหลีสมัยนั้น เพราะว่าเขาค่อนข้างตัวผู้เล่นค่อนข้างแน่น ก็เลยแบบรู้สึกว่าภูมิใจที่ที่เป็นส่วนหนึ่งของในทีม ทีมไทยเนี่ยได้เข้าร่วมแข่งขัน เวิลด์กรังปรีสมัยนั้นเขาเรียกว่าเวิลด์กรังปรีสมัยนี้เขาเรียก วี เอ็น แอล แล้ว ranking พี่อยู่อันดับหนึ่งของโลกณตอนนั้น ก็เลยแบบถูกเอเจนซี่ที่เขาแบบหาตัวนักกีฬาไปเล่นตามสโมสรในต่างประเทศเนี่ย ซื้อตัวไป ก็ได้ไปเล่นที่อิตาลีอยู่หนึ่งฤดูกาลนั่นคือจุดเริ่มต้นของการไปเล่นอาชีพครั้งแรกของพี่คนเดียว ยากมากแล้วก็คิดถึงบ้านมาก ไม่คิดอะว่าตัวเองจะได้ไปเล่นอาชีพในในต่างประเทศ แล้วก็ไปนานแบบ หกเจ็ด เดือนขนาดนั้น แล้วไปคนเดียวอะพี่ร้องไห้แบบอยู่สามเดือนอะคือแบบ คือแบบ ฉันจะอยู่ได้ไหมแล้วฉันจะเล่นกับเข้ากับเพื่อนได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วฝรั่งอะ คือถ้าไม่ดีไม่เจ๋งจริงอะก็จะโดนแบบกดไง แรกๆเราก็เอ๊ะอะไรยังไงวะทำไมถึงเป็นแบบนี้ แต่พอเรา ปรับตัวได้เข้าเข้ากับเพื่อนได้เนี่ยก็ไม่มีใครกล้ามา มาว่าหรือกดเรา พอเราเลิกเล่นแล้วเราได้รับโอกาสอ่ะ เราก็ รีบคว้าโอกาสที่จะ มาเป็นผู้ฝึกสอนเลย แล้วณตอนนี้เราก็ยังอยู่กับชุดทีมชาติชุดปัจจุบัน ซึ่งเราเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอน การเป็นผู้เล่นเนี่ยคือเราไม่ต้องคิดอะไรเลย เรามีหน้าที่ กินนอนซ้อม ทำตามโปรแกรมที่โค้ชสั่ง แต่พอมาเป็น ผู้ฝึกสอนเนี่ยมันมันต้องมีการคิดวางแผนโปรแกรมต่างๆเอ่อเมื่อถึงเวลาที่ต้องแข่งขันเราก็ต้องมานั่งทำการบ้านให้นักกีฬาอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะ ยากแล้วก็แตกต่าง ถามว่าเอาตรงนั้นมาช่วย ในการเป็นผู้ฝึกสอนได้มากน้อยแค่ไหน มันก็เป็นประสบการณ์นะคะจากการที่เราเป็นผู้เล่น แล้วพอเรามาเป็นผู้ฝึกสอนเนี่ยก็ได้เอามา ช่วยน้องๆในบางแท็กติกเทคนิคในบางทักษะที่เราถนัด เพราะเราถนัดในการเป็นตัวรับ เราก็ช่วยถ่ายทอดน้องๆในเรื่องการรับ ทีมชาติชุดเนี้ยเป็นเป็น new gen แต่ก็ไม่ได้แบบว่าจะเรียกว่า new gen เลย เพราะว่าในบางคนหลายๆคนเนี่ยก็คือได้ร่วมเล่นมากับพี่ๆชุดเดิมอยู่แล้ว ซึ่งเขาก็เล่นมานานหลายปี เพียงแต่ว่าปีนี้เป็นปีที่เขาแบบเล่นกันเอง โดยที่ไม่มีรุ่นพี่เลยคนสักคน เขาก็เลยเรียกว่า New Gen ก็พี่มองว่าแบบเป็นทีมที่น่าจับตา เพราะว่าเป็นทีม New Gen ที่ เขายังไม่ได้โชว์ผลงานที่ไหน แล้วก็รายการซีเกมเป็นรายการแรก ก็ยังไม่ได้แบบว่าเป็นที่จับตาสักเท่าไหร่ พอมา วี เอ็น แอล เนี่ยที่เป็นแฟนคลับเขาจับจ้องแล้วเขาก็คอยดูผลงานอยู่ ซึ่งพี่มองว่า น้องๆก็ทำผลงานได้ดี และพี่คิดว่า เขาจะไปได้อีก มันยังมันมันยังไม่สุดพี่พี่อยากให้เขาเอ่อ ได้โชว์ศักยภาพ แล้วก็ได้ทำผลงานด้วยตัวของเขาเอง ให้ให้แฟนๆได้ชื่นชม รายการต่อไปเนี่ยอยากให้น้องเนี่ยทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อที่จะแฟนคลับเขาจะได้มีความสุข และทีมเราก็ได้พัฒนาไปด้วย แล้วรายการนี้ วี เอ็น แอล เนี่ยที่ไปแข่งกันล่าสุดเนี่ยคือเป็นแมตช์ระดับโลก แล้วเราได้เจอแต่ทีมชั้นนำซึ่งมันเป็นประสบการณ์ของน้องๆแบบ อย่างยอดเยี่ยมที่เขาจะจะได้รับ ทุกคนซ้อมหนัก อยู่กับระบบทีมที่แบบค่อนข้างที่จะเข้มงวด แล้วโค้ชก็เพิ่มแท็กติกเทคนิคอะไรใหม่ๆ เพิ่ม speed บอลเพิ่ม ตัวตีกับตัวเซตให้เข้ากันมากขึ้นเนี่ยพี่ว่าจุดนี้มันทำให้มันทำให้ทีมเราพัฒนา เพราะว่าเราไปเจอยุโรปยุโรปค่อนข้างสูงถูกไหมคะแล้วเราจะไปเล่นสูงกับเขาไม่ได้เราต้องเล่นแบบ speed บอลให้มันเร็วเพื่อที่จะเขาจับทางได้ยากแต่ถ้าเราเล่นกับเอเชียด้วยกันเนี่ยมันจะคล้ายๆกันสไตล์การเล่นคล้ายๆกันก็อาจจะมีสูสีบ้างหรืออาจเราอาจจะแพ้ด้วยแต่ทีเนี้ยถ้าไปเล่นในระดับแบบที่เราเจอยุโรปอะเราต้องเปลี่ยนแปลงในการแผนการเล่นเรื่องของความเร็วให้เรามีความเร็วเยอะขึ้นแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะคะ ทีมวอลเลย์เราอะเสน่ห์มันอยู่ที่ที่ ความเป็นทีมแล้วก็เล่นกันด้วยความยิ้มแย้มไม่มี ทะเลาะกันเราเล่นเสียเราก็ไม่มาต่อว่ากันว่าเนี่ยเสียเพราะเธอนะ เธอทำเสียนะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีมาด่ามีแต่แบบว่าเสียแล้วไม่เป็นไรเสียแล้วปลอบใจกันแล้วเริ่มต้นใหม่แล้วก็ทำลูกใหม่ให้ดีแล้วทุกคนก็เล่นอย่างมีความสุขไม่ไม่ไม่ต้องมานั่งกดดันอุ๊ยฉันเสียอีกแล้วฉันพลาดอีกแล้วในเพื่อนจะด่าฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ทีมเราเป็นทีมที่แบบ ไม่เคยด่าไม่เคยว่ากันแม้กระทั่งบอลเสียหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีการว่ากันเอาจริงๆพี่ไม่ใช่คนที่ดุ ด้วยความที่เราเป็นนักกีฬามาก่อนแล้วเรา เข้าใจวิถีของนักกีฬาแล้วก็ คืออยู่กับน้องมานานตั้งแต่การเป็นนักกีฬาจนมาเป็น ผู้สอนเนี่ยคือเรารู้นิสัยกันหมดเลย ว่าแบบใช้วิธีการแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ให้เกียรติกันแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันไม่ไม่ได้แบบว่าไปบังคับหรือไปแบบดุอะไรมากมายคือน้องๆทุกคนจะรู้หน้าที่ของตัวเอง มากกว่าให้ความร่วมมือ กันมากกว่าไม่มีการแบบว่าจะต้องมาดุอะไรมากมายแต่ถ้าเป็นในสไตล์อาจารย์ด่วนเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะจะต้องดุนิดนึงเพราะเขาเป็นเฮดโค้ชก็ต้องมีทั้งดุและเบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สไตล์พี่เนี่ย ไม่ใช่คนดุมากแต่เมื่อถึงเวลามันก็ต้องดุค่ะพี่คาดหวังมากคาดหวังกับน้องๆมากว่าแบบ เขาจะต้องได้ไป แล้วไม่ใช่แค่พี่นะคะทุกคนพี่ๆทุกคนที่เลิกเล่นไปอ่ะเขาก็คาดหวังแล้วก็หวังอยากจะให้น้องๆเนี่ยเป็นตัวแทนของพี่ๆที่เลิกไปอ่ะ ได้ไปโอลิมปิกสักครั้งหนึ่งแล้วพี่ก็มั่นใจว่าพวกเขาจะทำได้เพราะว่า ด้วยความที่อยู่กันมานานแล้ว น้องๆเนี่ย เขาก็เคยคุยกับพี่ว่าแบบหนูจะไม่ทำให้พวกพี่ผิดหวัง หนูจะตั้งใจหนูจะมุ่งมั่นแล้วก็จะพัฒนาทีมอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้พูดคนเดียวนะพูดเกือบทุกคน ซึ่งเราพอเราได้ยินแล้วเราแบบ เราภูมิใจอะว่าแบบ เฮ้ยน้องมุ่งมั่นตั้งใจมากคือเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนไปเยอะเด็กชุดนี้เขาเปลี่ยนไปมากจากเมื่อก่อนอาจจะแบบมีรุ่นพี่คอยประคองอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเสียก็เปลี่ยนเราออกพักอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือมันไม่ใช่คือเขาโตทั้งความคิดโตทั้งทัศนคติโตทั้ง การมีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อมเนี่ยซึ่งมันก็เลยทำให้แบบพี่มองว่าเขาจะต้องไปโอลิมปิกได้